สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้สมัครสมาชิกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะ วิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับ วิธีการใช้งานคร่าวๆทั่วไปนะครับ แล้วก็อะไรที่จำเป็นกับเรานะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของตัวโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ที่เขาจะขึ้นมานะ อันนึงที่แนะนำเลยนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ อัตราค่าการตลาดนะ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวค่าคอมนะครับของเรานะ สามารถกดดาวน์โหลดมาได้นะครับ ตรงนี้ผมกดดาวน์โหลดมาแล้วนะก็คืออันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ แผ่นนะครับ สรุปค่าส่งเสริมการตลาดท็อป ห้า บริษัทประกันนะครับ เริ่มวันที่ หนึ่ง มกราคม หกเจ็ด นะครับ หรือว่าจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ ทั้งนี้นะครับ ค่าคอมเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นขึ้นลงลงได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะมี rate อยู่นะ ทั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดขยายให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่ง ก็ชัดเจนนะครับ ขยายออกมาได้ชัดเจนนะ ประกัน สองบวกสามบวกนะครับ เป็นประเภทไหนราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีระดับ หนึ่งถึงสิบ นะครับ ปกติแล้วเนี่ยคนที่ซื้อใช้เองก็จะเป็นระดับ หนึ่ง นะ หรือว่าใครที่เป็น เอ่อ นายหน้านะครับ มีบัตรก็จะเป็นระดับ สาม นะครับ ราคาก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวพรบรถยนต์นะ ถ้าเราซื้อใช้เองนะครับ ก็จะได้รับส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะดูจากตรงนี้ได้เลยนะ ในส่วนนี้นะครับ ก็จะมีบอกอีกนะครับ เช่น บริษัทประกันภัยไหนนะครับ ระดับไหนได้ค่าคอมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดสมัครแล้วก็เข้ามาดูรายละเอียดได้เลยนะครับ ทั้งนี้นะครับ ก็ข้างล่างเนี่ยจะมีบอกไว้นะครับ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เลื่อนมาล่างสุดเลยนะครับ ระดับ หนึ่ง ระดับ สอง สามารถซื้อใช้เองได้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ระดับ สาม ขึ้นไป ต้องมีบัตรนายหน้าประกันวินาศภัยเท่านั้นนะครับ แล้วก็แพ็กเกจไหนที่ไม่ได้อยู่อะไรเงี้ยนะครับ เราก็สามารถสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ได้นะครับ นี่แพ็กเกจเฉพาะนะครับ แท็กซี่อะไรพวกนี้นะครับ เว็บแท็กซี่ ประกันไทยเออ ประกันมอเตอร์ไซค์ ไทยวิวัฒน์อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีได้นะ ไม่มีค่าแนะนำ ไม่มีค่าตำแหน่งอะไรเงี้ยนะครับ เขาก็จะมีกำหนดไว้ให้เนาะ โอเค สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะ ใครที่แบบว่า เอ๊ะ อยากรู้ว่าส่วนลดเท่าไหร่ อะไรยังไง ดูตรงไหนนะ ก็เข้ามาดูที่วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับตัวแทนนายหน้าท่านไหนนะครับ ที่มีบัตรแล้ว แล้วอยากสมัครของแฟร์ดีนะครับ ก็แนะนำกดสมัครจากลิงก์ เอ่อ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมจะมีไว้ให้ทุกอันในซีรีส์นี้เลยนะ แล้วก็ค่อยมาดูวิธีการกันต่อไปในวิดีโอต่อไปนะครับ สำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ